You know I'm gonna get.
ก็ต้องกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ คุณก็อยู่ช่อง Oxalis s นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีชุดรวบรวมมาโนดตี V นะครับ คือผมมี ไอ วี อยู่แล้ว แต่ผมอยากได้ V ก็ลงทุนไปเกือบหมื่น เอ็ม นะครับ รอบนี้ <coughs> มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่ามันจะติด V ไหม ไปลุย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อืม ไป ไป ไปลูก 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 ดูรัวไป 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 อือหือ ตีหน้าคลังเลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่หน้าคลัง หน้าที่ซ่อม <coughs> โอ้ย มาลูกเอ้ย มาลูก ไอ วี ก่อน โอ้โห ไอ วี ก็ไม่มานะฮะ โอเคอ่ะ ใส่เฟลเข้าไป เฟลเจ็ดสิบไป ไอ วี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  ดิวะเพื่อน ฮัลโหล สามขีด สองขีด สามขีด สองขีด โอ้ ไม่ เออ ไปสามขีด สามขีดเดี๋ยวกันเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผม
Stones with your pickaxe.
มาลูก มาลูก ไม่ พระเจ้าช่วย โอ้โห หนึ่งร้อยสเก็ต ปิ้งปิ้งมา มา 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 พระเจ้า ไม่ขึ้นสองขีดเลยเลย โอ้โหสองร้อยสเก็ตแล้วไม่ขึ้นสองขีดเลยอะรัวๆไป รัวๆไป รัวๆไป มา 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 อือหือกำหมัดเลยครับแบบนี้กำหมัดเลย ไปบ้านเลยไปบ้านเลย ไปบ้านเลย เอาไปได้ ปิ้ ปิ้ง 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 โอ้ย เพื่อน นายจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้เนอะ เออ มา ต้องปล่อยไหลเหรอวะ โอ้โห สคริปต์ไม่ได้ใช่ไหม มา เอ้ย เออ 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 มา โอ้ ไม่ ไม่ได้เลย โอ้ยเดี๋ยวเราเพื่อน อืมเดี๋ยวเราแล้ว ลุย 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 มา ไป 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 โอ้ โอ้ what the fuck โอ้ย โอ้ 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 เจ็บ โอ้ เจ็บ อืม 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 เดี๋ยวถ้าขึ้น ถ้าขึ้นสามขีดได้รอบนี้ผมจะเอาชุดหัตถกรรมกับชุดทำอาหารมาตีนะ ตีขึ้น ไอ วี พร้อมกันสามชุด เอาเฟลเจ็ดสิบออกไป กาลากินีใช่ไหม อืม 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 มา เรียงกันเลยสามชุด จัดไป <coughs> หันหน้าไปตรงปราสาทคอน จัดไป อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมล็อกอยู่ ลุย มา ชุดทำอาหาร ชุดทำอาหาร โอ้ย ชุดหัตถกรรม ไป หัตถกรรม หัตถกรรม โอ้ย what ไอวีมาโนด ไอวีมาโนดรวบรวม โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยเพื่อน ยอดเลย ยอดเลยเพื่อน อืม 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 ตีชุดหนึ่งนั่น เออ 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 เอาเข้าไป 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 เออ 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 เฮ้ย วู้ มาแล้วชุดหนึ่ง มาแล้วชุดหนึ่ง โอ้ มา โอ้ ไม่มา What เกือบแล้วโหล ไอวี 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 โอ้ แต่ว่าอะไรเราได้มาชุดหนึ่งแล้วนะ ถือว่า มาเดี๋ยว ตีหัตถกรรมให้เป็นสองขีดก่อน สามขีดไป อืมอืมอืม อืม สามขีด ไปมา มาดิ มาดิ มาดิลูก ปิ้ง อืม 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 โอ้ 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 อืม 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 ไม่มา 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 โอ้ยผมนะ มา สองขีดก่อน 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 โอเค อันนี้ก็สองขีดต่อ สองขีด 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 โอเค โอ้ แตก เอาหินหมด What หินหมด ซื้อเลยครับ หมดก็ซื้อครับ หมดก็ซื้อ ร้อยก้อนไป ดึงมา หนึ่งร้อยเม็ด ไหนวะ หินอยู่ไหนวะ ลุยกันต่อ เก็บเลยครับ ทำอาหาร <coughs> ไป มา มา อืม สุดๆ กินเต็ม ไป เอออะไรอะไร ตรงนี้มาเดี๋ยวไม่ดูมาแล้วยังไง ราคามาราคาหันหน้าไปทางปราสาทครอน หัตถกรรมก่อน มา เอ้ย ไม่มาว่ะ อืม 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 ไม่มาว่ะ อืม อืม ไม่มาว่ะ อืม ไป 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 อืม ซีดเลย ไปครับผมว่าถ้าทีก็โอเคแล้วผมจะเอาที่เหลือที่ผมนะครับ รู้สึกดีกว่า รู้สึกอุ่นใจ หรือผมคิดไปเอง มา ปิ้ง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 อ่ะ ได้ไหมลูก ปิ้ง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 โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย โอเค พอเนาะ โอเค มา มาโนด มาโนดรวบรวม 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 วี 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 ไอสัตว์สองขีดยังไม่ขึ้นเลย ยึดเป็ด วีได้แล้วสองขีดไม่ขึ้น ไป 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 ไปเลยเงินกู อืม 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 เอ้ย หินจะหมดอีกแล้ว พระเจ้าช่วย หินจะหมดอีกแล้วหรือ ซื้อให้หมด เอาซื้อให้หมด ร้อยก้อนไป หินหมดแล้วผมจะตียังไงอ่ะ เออ หินหมดแล้วผมจะตียังไงวะ เหลือเก้าสิบเอ็มแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อหินแล้วนะ เกินเกิน แค่ทีเดียวเอง ไป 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 โอ้โห ปิ้ง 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 อืม ไม่ปากนะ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  ไปลูกเอ๋ย โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห กว่าจะไปถึงสามขีด ยังติดไอวียากอีก โอ้โห มา อืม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  ต้องหน่อยต้องหน่อยมีอะไรแค่สองคนเหรอ ไปไปดู โอ้โหโอ้โหหลายเกิน อืมอืม โอ้โห โอ้โห โอ้โหหนึ่งร้อยคนทานไม่ขึ้นสองขีดครับ แต่ผมขายเกตอย่างเดียว โอ้ มาลูก ขึ้นหน่อยเหอะ ขึ้นหน่อยเหอะลูกเอ้ย ขึ้นหน่อยลูกเอ้ย ขึ้นหน่อยเหอะ ขึ้นหน่อยเหอะโอ้โห What the มากลับมาอีกสักทีมา หัตถกรรมมาลูกมา ขอขึ้นสามขีดก่อน สามขีดก่อน สามขีดก่อน สามขีดก่อนลูก สามขีดก่อนลูก โอ้ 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 โอ้โห เลยครับลูก อย่าทำร้ายกันแบบนี้ได้ไหม อืม อืม รัวๆไป โอ้โห ว่าอุ่นเลยครับ หินผมหมดก็ถือว่าพอแล้วกันนะครับนะ โอ้โห สามขีดเลยเหรอลูกเอ้ย โอ้ สามขีดก็ไม่มา ได้หินสามสิบสามสิบก้อนนะ ไป ปิ๊งปิ๊งไปลูกไป เออ ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย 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 มา มันขึ้นสามขีดด้วย อะไร โอ้ยหินจะหมดแล้วลูกเอ้ย สามขีดหน่อยเถอะ สามขีดหน่อยเถอะ โอ้ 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 ไป ไอวี ขอลุ้นวีหน่อย ขอลุ้นวีหน่อยเถอะ โอ้ ขอลุ้นวีหน่อยครับ ขอลุ้นวีหน่อยครับ โอ้ จบสิ้นครับ หินหมด โอเคครับ ใครที่ชอบดูคลิปอย่างนี้ก็อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ